ได้ออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนี่บอร์ด มันก็ไม่ค่อยเลอะอะไรกันเดี๋ยวก็เอานั่นเสร็จแล้วก่อนจะประกอบกับเอาน้ำมัน ทินเนอร์ล้างๆสักหน่อยก็ได้นะครับนี่เป็นอย่างนี้ครับเนี้ยมันต้องเอาบอร์ดออกครับเพื่อจะเปลี่ยนสายแพเนี่ยสายแพมันจะวางอยู่บนนี้ครับเห็นไหม สายแพยาวอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนที่ขาดไปนี่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราขอวัดก่อน ส่วนเส้นเล็กนี่เส้นเล็กนี่อันนี้สายแพเส้นเล็กเดี๋ยวเราเช็คปลายแล้วก็ต้องแกะ นี่ยางนี่ออกนะครับแล้วก็แกะปลายออกมา แกะปลายมาเช็คไม่ต้องถอดบอร์ดเนี่ยต้องเกะแล้วก็เช็ควัดใช้มิเตอร์เข็มวัดครับว่า มันอยู่มีอยู่ประมาณ6ลายประมาณ6 pin นะครับแล้วก็สามารถค่อยๆรัดเอาวัดเอานะครับ ส่วนเส้นใหญ่นี่ขาดไปแล้วนะครับเส้นใหญ่หัวจะโผล่ด้านนี้ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ เส้นใหญ่หัวจะโผล่แล้วขึ้นมานี่นะครับนี่ นี่เราก็ได้สายแพมาแล้วครับนี่ ใส่ไปนะครับ เนี่ยมีปุ่ม ใส่แล้วก็พับ ตามรอยมันจะมีรอยอยู่พับ ตามรอยแพเก่านะ พับแล้วก็ขึ้นมานี่นี่ นี่ครับ ออกมาด้านนี้นี่ วิ่งมานี่ครับนี่ออกมานี่ครับ เราจะใส่บอร์ดด้านนี้นี่เดี๋ยวก็พับขึ้นพับเสียบซ็อกเก็ต เหมือนกันตัวเล็กเหมือนกันนะครับใส่แพเล็กเหมือนกัน นี่ฮะลงนี่ พับออกมานี่ครับนี่เดี๋ยว พวกนี้มันจะอยู่ใต้บอร์ดเนี่ยแพมันจะอยู่ใต้บอร์ดเนี่ยเดี๋ยวเอาบอร์ดใส่นี่ครับ แพอยู่ใต้นี้แล้วก็เสร็จแล้วก็ม้วนขึ้นมาอย่างนี้เสียบ นี่นะครับ เดี๋ยวขอประกอบก่อนนะครับแต่เมื่อกี้ลองข้างนอกแล้วบอร์ดใช้งานได้ครับเปิดติด เนี่ย เราจะใส่บอร์ดนะครับ ครับบอร์ดเราใส่ แต่ขนาดนี้แล้วก็เราก็ พับแพใส่ไปเลยนะครับนี่ แพเล็กนะครับเดี๋ยวมันเข้าไปข้างในใส่ไม่ได้นะครับ แพใหญ่เหมือนกันครับ ดันเข้าไปหน่อยครับเนี่ย แล้วก็ใส่แพใหญ่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาก็เทป ล็อกหน่อยนะครับ ครับแล้วก็เอาเทป ล็อกไว้เลยนะครับ ไม่ให้ตัวล็อกมันกระเดิดขึ้นมานะครับ ก็ค่อยดันบอร์ดเข้าไปนะครับเนี่ย นี่เราก็เก็บสายแพนะครับให้เรียบร้อยพับไปอย่างนี้เลยครับนี่ ครับตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยพับเหมือนกันครับ พับเข้าไปอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวขอ เก็บสายแพเก็บสายไฟเรียบร้อยกันครับถ่ายดูอีกทีนะครับ ครับใส่ยากพอสมควรนะครับนี่ แล้วก็ใส่ลำโพงก่อนนะครับ เดี๋ยวลำโพงจะลงมากดสายแพตรงนี้เองครับนี่ มาเดี๋ยวเขาใส่ลำโพงครับ ครับนี่ฮะก็ประกอบได้ประมาณนี้ครับ นี่เก็บสายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองก่อนจะปิด ประกอบใส่หน้ากากเดี๋ยวเรามาลองชาร์จก่อนนะครับ นี่ฮะ ชาร์จได้ครับ โอเค ชาร์จได้ก็ชุดนี้ใช้ได้หมดนะครับ ลองเปิดเครื่องกันก่อนนะครับนี่เปิดเครื่องก็กดนี่เลย โอเคเสียงออกแล้วครับ ลองเชื่อมต่อกันนะครับ โอเคนะครับนี่ฮะเชื่อมต่อแล้วนะครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
โอเค ก็เป็นอัน
All of a sudden I don't look at anything the same way. Got
ใช้งานได้นะครับ
my thoughts sitting in an ashtray.
เดี๋ยวขอประกอบ
Sorry that I'm
ให้เรียบร้อยอีกทีนะมาลองอีกทีนะครับ
okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
โอเค
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought.
นี่เวลาประกบฝานะครับอย่างที่บอกว่าตั้งต้นคลิปครับ ต้องดูนะครับ ดูตำแหน่งนะครับ นี่ ดูตำแหน่งนี้ครับจะมีตำแหน่ง นี่เป็นตุ่มอยู่เป็นตุ่มอยู่แล้วก็มีมาร์กนี้ครับนี่ข้างตรงนี้ ตุ่มอยู่ตรงนี้ ข้างน็อต ใส่ดูครับมันจะเข้าเนี่ยมันจะเข้า ตำแหน่งมันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใส่น็อตนะครับ น็อตมันจะมีอยู่ตรงนี้ครับนี่ อันนี้ 4 ตัวนะครับอันนี้จะเป็น ที่ยึดกับตัวโครงนะครับ อันนี้พอตึงๆมือพอนะครับไม่ต้องไปนั่นมากนะครับ แน่นมากเลยตอนนี้มันจะแตกครับจะมียางรองอยู่นะครับพอตึงๆมือพอแล้วครับ ใส่วางตรงด้านม้าก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านใครด้านมันมันจะพอดีนะครับ มันจะไม่กระเดิดนะครับ ครับนี่ได้แล้วเดี๋ยวเรามาประกอบ ตัวโครงครับ นะครับ แล้วก็ล็อกน็อตตรงนี้ครับ4จุดนะครับ ใส่กาบแล้วก็ ทางนี้ออกนี่ครับใส่ไปครับ เนี่ย อันนี้รันปิ้นแล้วก็แต่งเข้ามาหน่อยครับนี่ ใครมีกาวยางเอากาวยางติดหน่อยครับตรงนี้ ครับกลับไปอันเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวลองชาร์จดูนะครับทีหนึ่งครับเช็คอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับชาร์จได้ ติดนะครับ โอเคนะครับ ดังฟังชัดเดี๋ยวขอเชื่อมต่อนะครับ โอเคนะครับมันใช้งานได้นะครับ
Told your friend you're not okay.
นี่เร่งได้
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
อันนี้จะเป็นแพเล็ก แพเส้นเล็ก
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
อันนี้เป็นแพเส้นใหญ่ แพเส้นเล็ก แพเส้นใหญ่จะนี่ครับ ปุ่มไฟชาร์จปุ่มที่ปิดเปิดนะครับ
Long it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ก็ประมาณนี้ครับ ซ่อมลำโพงบลูทูธ jbl filp3 อาการจะเปลี่ยนแบตแล้วไปแงะโดนสายแพขาดนะครับ ก็ต้องซื้อสายแพเปลี่ยนก็ ใครที่จะเปลี่ยนแบตนะครับ jbl filp3 filp4 เนี่ยต้องระวังให้ดีครับ สายแพชอบขาดนะครับ ก็จะเสีย2เด้งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ